Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30%มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่UMGRACHมั่นใจไปเติมกันเลย ได้อยู่มั้ง เพราะว่าพี่จับให้เดี๋ยวโอตาม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คืออะไร
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยนี้โคม่าสีแดงสวยมากเลยนะหรอ
ขอบคุณนะ
อะไรอะ
อะไรอะขอบคุณค่ะ
มันขำใส่แสดงว่าเป็นคนมันไม่รู้จะพิมพ์อะไรมันไปเรียนรู้วัฒนธรรมไทยมานิดหน่อย
โอเค ก็พิมพ์555แค่นั้นพอเนาะ
ใช่คนไทย
เรียน เรียนได้แค่นี้ก็อย่าเรียนเถอะกลับบ้านไปเรียนภาษาตัวเองไป
มันกำลังด่าอยู่มาบอกข้าวปุ้นค่ะ
คือเรา
มันบอกว่าพวกเราเหมือนข้าวปุ้น พวกเราเหมือนขนมจีนนูโดไงมันด่าเรา มันซับซ้อนนะคะ
ไม่
ว่าข้างบนไอ
สอน้ สอนให้กับคนที่พร้อมจะเรียนรู้ไม่ใช่สอน
ตันแฟดอะไรออกมาได้ไหมโอ้ย
มันจะเป็นบาโอเหรอ
แต่ไปดูช่วยนะ ไม่เวทไม่เวทอ่ะกูไปโป๊กมันก่อน
ว่าสเวตปามเหรอ
อ่าใช่
โอเค
ถ้าโอตายก็โอตาย
ไม่มีใครตายไม่มีใครตาย พี่เช็คให้หมดแล้ว มันเสียฟาร์มฟรีไปแล้ว มันเดินกลับไปฟาร์มของมันแล้ว ก็ทำไปเหอะอีออโรล่าอีเวน skill มึงระเบิดขนาดนั้น นี่โดนสะเก็ดเงินอีดอก
ไปล่างได้บอกล่างได้บอกล่าง ล็อกให้ มีล็อกปะ
พี่หง
แต่ว่านี่ไม่ใช่ค่ะ
อีหงตีได้นะเนี่ย
พี่รู้ใช่อยากโดนเจ๊หงปะ
ระยะแบบ โอ้โห
กลัว
ต่างกูเวอร์
แบบปิดตาแล้วก็โดนดูดอะ
คือเขาสวยเหรอแต่ว่าดูแล้วเขาไม่ค่อยสวยปะว่า
เสียวๆไม่สวย
โอโรล่าถ้าแกจะเข้าอ่ะแกอาจจะ
หน้ามันเหลือะ
กินเยอะมากเลยอะ
ต้องฮิวให้พี่นิดนึงนะ เพราะว่าพี่ไม่ไหวเลยแกแวะฮิวให้พี่ได้ไหมแกมีฮิวไหม
มี
ออโรล่าถามว่าตายไหมถ้าโดนสองคนตายอยู่
เวโก้เวโก้ เวโก้ ทางเวโก้นะ
กำลังอ้อมไป
ไม่มีวอร์ดอ่ะ
อีก6วิ
พร้อม
นี่ไงเดี๋ยวไม่ต้องวอร์ดละไม่ต้องวอร์ดละไม่ต้องละ
ไปก่อน
เหยียบหน้าอุ้ย
สวยมาก มันไม่ตีกูดอกสุดท้าย
โอ้ my god
ขอบคุณมากนะโอ้ thank you so fucking much วิวก็อยู่ไหน
แล้วก็อยู่ล่าง
ไม่รู้อะ
ระวังระวังนิโกะนะ
พี่ยังไม่มีอันตินะ
นิโกะยังไม่เข้าเลน
เมื่อกี้มัน
เข้าเลยแล้ว
เวโก้ไม่ได้แฟดนะเวโก้อะ
ถ้าไม่ได้แฟดไม่ได้แฟด
แต่พี่รูทขาให้ หลบไปพี่บังตันให้ไป เลย
Thank you อุ้ยมีแฟดอุ้ย
ที่ผมไปพัก
เป็นไงพี่
ระวัง
สวยมาก
บังตันเป็นไงเป็นไง
สวยมากโอ้ my god
สวยเวอร์
พี่เป็นคนรับให้แกเองแหละเป็นไงล่ะ
ว้ายแล้วโอ้เป็นคนลุกเหรอ
ว้าย
ไม่ใช่เราก็นัดเวียโก้มาลุมไงเมื่อกี้แต่เวียโก้มันทำพวกเราไม่ได้
ว้าย เจ๊หงกับเจ๊หี
ข้างบนฉันกำลังไป ฉันว่างเดี๋ยวโอ้ลิฟต์ก็ได้เดี๋ยวฉันช่วยข้างบนแป๊บนึง อย่าเข้าไปนะฉันเข้าเองฉันเข้าเอง
ได้อยู่ได้อยู่
คือเป๊ปจะไม่ตายนะ ฉันมีอันตีนะวีโก้อยู่นี่นะเอเอ
เดี๋ยวไปถอน ว้ายเสียงมันโดนเยอะเลย กำลังไป
ใช่พี่กำลังโดนอยู่
อ๋อไม่โดน
เอา
อะไรอ่ะมาทำไม
เอ้าอะไรมึงอะ อะไรวะ มันอยากจะสวนมั้งเอามาก่อนเลยมา
ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่น
อะไรวะ
ไอ้นี่จะตายแล้ว
สิ้น
ฮิวป่ะเมื่อกี้ไม่นี่ เห็นเอฟเฟกต์ฮิวกำลังไปกำลังไปรอ
อันติ อันติคู่ละ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เราลากขึ้นบนปะอ๋อไม่ไปประกวด
โอเคอย่างน้อยก็ได้มา1คิวไปถือว่ามาช่วยละ ข้างบนออโรร่า เออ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  ตาย เลิศสเต็ปเห็นนะ ว่าอุ๊ยนี่ไง
ข้างบนนี่ คือไก่เดินมาตามคนนี้คืออะไรคะ
กลางเดินมาด้อมๆเฉยๆเลย ออกมาออกมาไม่ต้องตามหรอกตามมาทำไม
แต่บนให้แตกเลยมา
ฉันมา
ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้ก็ไป อ้าวช่วยไม่ได้ ก็ไปตายในป้อมมันเข้ามาหลง มันแฟดรอเรืออะไร
แปด
จะสั่งสเกไนซอง
ไปเรียนเนโกะ
หนีไปไหน
เบโก้มาแย่งปากโอ้อยู่
กำลังไป <laughs> มันมีคนเติมนะเยเอล มันออกของกันแล้วนะคนหนึ่งมีคู่อ่ะ มัน fucking Thailand people แล้วนะ ไม่มีหวานมองไม่เห็นมีโคอันติ เดี๋ยวไหวเหรอ สวยนะ วีโก้ตัวจริงตัวนี้ มันไม่มีสเปล เรียบร้อย สวยมาก มันหัวล้อเราเยโรล่านะเอามันอีกเร็ว มันเริ่มบาแล้วเอาลิฟต์ไหมเออไม่ใช่เอาอาตาคารไหมเจยังมีอยู่นะ
ได้
เรียกมาหมดดีกว่าต้องให้เป๊ปมาด้วยดีกว่าอย่างน้อยเป๊ปก็อันนี้ให้เราได้ ออร่าอยู่บนได้ไป สองบนตั้งหลายตัว วีโก้อยู่เนี่ย
เอา โอเค
แล้วมาตีกูทำไม ฉันดูวีโก้ให้อยู่
อีรักอีรักกดนั้นมา
มีตามไหมพวกแกมี skill ตามไหม
มี
ฉันดูวีโก้ให้อยู่ teleport มาแล้ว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 ลากไปทางนู้นลากไปฝั่งที่เราจะหนีอ่ะ เออ ไปสักคนก่อนเลย นิวโคแฟด <laughs> หัวร้อนเมื่อไหร่อีควายฆ่าใครไม่ตายนิโคก็แฟดมาปัญญาอ่อนเฮีย ใครเขาจะตายกันล่ะ
แหละ
นี่ไงมีคนตายอยู่
<laughs>
ข้างบนเยอะนะมันไม่ได้มีแค่คามิวนะมันมีอีนิโคด้วยหายตัวเป็นคลิปอยู่ เลิศเลิศ อุ้ยแรงมากเลยโอ้เมื่อกี้ฮะ เลิศเลิศเลยล่ะ เลิศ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 ว้ายโอ๊ย กำลังไป
ลาแล้ว นี่อาหารเพลคิวเอาเลยตีให้หมด
โอ้ยตอนซีตีโอ้ยเอ้ย
มีหวาดนะนั่นน่ะ
ให้อยากได้วิดเอ็นอะ
พี่ว่าเมื่อกี้เรามาทำอะไรอะเมื่อกี้อะ
มาเลยมาเลย
เรามากลับบ่อปะ
อืม
อันติไปแล้วพี่อันติ อุ้ย
คือแล้วทำไมไม่ตีนีโคล่ะ เต็มๆเลยนะคะ เอาแล้วล่ะอยู่ข้างล่างโดดนะคะโดดนะคะ ยีเอลบวกกันแล้วเลิศเอามาบาลอนเลยมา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  ทำอะไรอ่ะกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยยีเอลมีซันย่ามีอะไรไหม เอาบาลอนเลย
ไปไปไป
ถ้ามันมาเดี๋ยวพี่จัดการให้
พี่กระเดือย
ต่อได้ไหม
ตรงนี้มีคนพี่มีอันตินะ
ปุ๊บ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 
<laughs> จะได้แอซิดเวอร์ฮิวกู
<laughs> อุ้ยนี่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 
เอวระวังนะ นี่โดนไปเลยค่ะ แต่ด้านล่างให้แป๊บนึง มังกรกำลังมาพอดีเลยเดี๋ยวส่วนล่างออกไป
ก่อนถึงด้วย
เดี๋ยวแฟลตอันติให้ตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าเริ่มรำคาญออโรราละถึงแม้กูจะมีซันยาก็จริง กูเดินมาโอเคเดี๋ยวมินเนี่ยนหายทั้งเวไปละ
เขาปากอีกทำไมอ่ะ
อ๋อใครไม่ตอบ
โอเควีโก้อยู่บนไม่รู้ว่าวีโก้จริงหรือเปล่า
จริง
ว้าย
อ๋อ
รอดไหม
มี teleport
ปอล่างตีไปแล้ว
รักกันติแล้ว เลิศ ไปไหนล่ะเฮีย สวยมากนะหรอ
แฟดมาโดนปาด งงนิโคแฟดคือแฟดลงมาโดนหนูปาดตายตีธรรมาด้วย
ใช่เรื่องมันไม่ได้เยอะนะตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันควรจะแฟดออกหรืออะไรก็ไม่รู้
มันจะแฟดลงล่างเพื่อหลบมั้งแต่ไม่คิดว่าจะมีคนอยู่ข้างล่างเยอะ
มีครูดาวไว้อยู่
โอ้ยชอบมากที่โอปะแบบตีตีอะค่ะ ทำอะไรอะ
อะไรอ่ะ
นี่
ทำอย่างกับเก่งมาก skill play เหมือนควาย
บ๊ายบายพี่ขนุน
ขนุนเขาไปหมดแล้วนะโดนเย็ดนะ ขนุนรอดอยู่แล้วแหละเกิดขนาดนี้ยิงยิงเข้าไปยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป
<laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ขนุน <chuckles> ทุกคนกลับหมดแล้ว
ไปอะไรขนาดนั้นก็ไปอยู่แล้วเลยล่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้ากันเวทแทน
เราจะช่วยข้างบนวิ่งไปอยู่
กัน 50% CC
ออโรล่า
กำลังไป
แต่ไอ้เหี้ย
มา featuring กัน baby
เป็นไงล่ะ
ไม่
มึงจะมาแอปสตรอเบอรี่อะไรใส่กูหยอก
baby baby baby
ว้ายเอว มาสิ กลัวนะฮะ
มีใจ
โดนนะฮะ
ไหนกันจะ ไม่เข้าใจแค่นั้น
มาอะไรต่อเนี่ย
แน่แน่ แค่สนุกด้วยกันก็พอเหงาสนิทเหงาเหมือนกันเช็ค
แบะ
เดี๋ยวโดนเลยลูกน่าสงสารจัง
หรือเปล่า
โดนอันติ มันติไปแล้วพี่ขนุนยิงมันสวย
พอเพลงดังๆฉันมันก็ตื้อตื้อตื้อ แค่มันแค่นั้นก็ถูกใจ
อ้า อย่า
จะรออะไร
อย่า
อะไรอะไรก็ฉัน อยากชวน
อ๋อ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 
มา featuring กัน baby
เยโรล่าต้องเจอกูสวนสักที นี่
นี่
มาสิมึง ได้แค่นี้เหรอ
150
แค่นี้ ได้แค่นี้ เอาบอลลอนได้นะทุกคน ใครมาว่าดารามันหาเรื่องเฉยๆอีเนี่ยไม่มีอะไรหรอก
พอเพลงดังๆจังเลยก็ เตอเตอ
หมากัดอย่ากัดตอบค่ะ
แค่เพลงนี้มันก็ถูกใจ
ไม่เอาเวลามาสั่งสอนคนนู้นคนนี้ทีเล่นให้มันดีล่ะก็ไม่ได้เห็นเล่นดีเลยเลย ไปกรุ๊ปเลย พร้อมไป เลิศพี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่ อะไรอ่ะ ฆ่ากูสิ ไม่ตายหรอกค่ะ <laughs> เป็นบ้าเป็นคนเดียวเหรอมึงอ่ะ